วันนี้อยากจะคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นมากนะครับ นี่คือเหตุผลที่ เอเจล ประสบความสำเร็จอย่างสูงในท้องตลาดเนื่องจากผลิตภัณฑ์ของ เอเจล นั้นเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลก และก็เป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดณเวลานี้ครับทำไมต้องเป็นผลิตภัณฑ์ของ เอเจล ครับก่อนอื่นอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับวันนี้เนี่ยสุขภาพของคนมีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับในอดีตพวกเราจะเจ็บป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคที่เกิดจากการติดเชื้อเช่นเป็นอหิวาตกโรคนะครับวัณโรคต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้คนที่เป็นโรคเหล่านี้เสียชีวิตไม่มีอีกแล้วนะครับในปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมนะครับเช่นอะไรบ้างครับเบาหวานความดันหัวใจอัมพาตนะครับและโรคที่น่ากลัวอีกโรคหนึ่งคือเรื่องของมะเร็งนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของคนไข้ที่เป็นอัมพาตครับคนไข้ที่เป็นอัมพาตเนี่ยไม่สามารถดูแลตัวเองได้และก็สุดท้ายก็อาจจะต้องนอนและมีคนมาป้อนข้าวป้อนน้ำตลอดชีวิตผมไม่มีใครใช่ไหมครับที่อยากเป็นอัมพาตตลอดชีวิตนะครับอีกส่วนหนึ่งคือคนที่เป็นมะเร็งครับนี่คือภาพของมะเร็งตับและมะเร็งเต้านมนะครับพอรู้ว่าเป็นหลายคนก็อาจจะเสียชีวิตหลังจากรู้เพียงหกเดือนเท่านั้นเองอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวคราวกันไปนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำเซลล์ของเราให้แข็งแรงตลอดเวลานะครับไม่มีความเสื่อมนะครับเราก็จะมีวิถีชีวิตอายุยืนยาวและร่างกายแข็งแรงได้แต่ทำยังไงล่ะครับวิธีง่ายๆครับก็คือปรับสมดุลชีวิตห้าข้อข้อที่หนึ่งเลยครับต้องออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมงทุกๆวันครับข้อที่สองนะครับเราต้องนอนหลับสนิทวันละแปดชั่วโมงนะครับเราหลับได้ไหมครับถึงแปดชั่วโมงนะครับอันที่สามครับอากาศบริสุทธิ์ครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองครับท่านแน่ใจไหมครับว่าท่านได้รับอากาศบริสุทธิ์ทุกๆวันข้อที่สี่ครับไม่เครียดไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้านะครับไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าอาจจะพอทำได้แต่ไม่เครียดเนี่ยค่อนข้างยากในชีวิตสังคมในปัจจุบันอันที่ห้าครับต้องเลือกอาหารดีๆกินครับมีหลักการง่ายๆแล้วเลือกผักผลไม้หลากสีเอาเป็นว่าห้าสีกินทุกวันซึ่งส่วนใหญ่แล้วโอกาสปฏิบัติแบบนี้ยากมากก็วิธีการง่ายๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาหรือว่าออสเตรเลียใช้คือเลือกใช้อาหารเสริมครับทีนี้อาหารเสริมในปัจจุบันรูปแบบโดยทั่วไปก็อยู่สามแบบครับแบบเม็ดซึ่งเวลาจะกินแต่ละครั้งเนี่ยต้องอาศัยน้ำแล้วถ้าเกิดกินอาหารเสริมให้เห็นผลนะครับในหลักการของการแพทย์ anti aging medicine ต้องกินประมาณ สิบห้าถึงสามสิบถึงสี่สิบ เม็ดต่อวันครับซึ่งจะกินอย่างนี้เนี่ยผมว่าน้อยคนมากที่กินได้ อันที่สองครับผงล่ะนะฮะอาจจะดูดีขึ้นนะครับแหมมันย่อยให้เสร็จเรียบร้อยแต่จะกินยิ่งยากกว่าเดิมอีกครับต้องมีแก้วเชคครับอันที่สามแบบน้ำเหมือนจะย่อยกินแล้วดูดซึมได้เลยนะแต่พอจะกินแล้วเนี่ยนะฮะเปิดขวดปุ๊บต้องแช่ตู้เย็นนะครับแล้วอยากกินหลายๆขวดพกพาไม่สะดวกเลยครับ เอเจลเลยออกแบบใหม่ครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปแบบซองสวยงามนะครับ ดูซองแล้วเนี่ยก็บางคนบอกเซ็กซี่มากนะครับ และพกพาไปไหนได้สะดวกนะครับ การดูดซึมของเซลล์ของเจลตัวนี้ล่ะ ก็ง่ายได้นะครับ เพราะเป็นระบบการดูดซึมแห่งอนาคต สามารถดูดซึมได้ในเยื่อบุช่องปากใต้ลิ้น แต่ดูดซึมมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือบริเวณลำไส้เล็ก จริงๆแล้วเนี่ยพอเรากินเจลไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลผ่านปากผ่านลำไส้นะครับ ผ่านคอไปถึงลำไส้เล็กเนี่ยและดูดซึมภายในเวลา สามถึงสิบห้า นาที แต่ถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเม็ดเนี่ยต้องมีการย่อยในกระเพาะอาหารนะครับ กว่าจะผลิตไปถึงลำไส้อาจใช้เวลา สอง ชั่วโมงเป็นต้นนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์เอเจลนั้นได้รับการยอมรับมีรางวัล และก็มี certificate หลายตัวนะครับ ผลิตภัณฑ์เอเจลทั้ง สี่ ประเภทนะครับ กลุ่มที่ หนึ่ง ได้แก่ AGEL Core Exo Min Umi กลุ่มที่ สอง AGEL Active Pro Om Slim กลุ่มที่ สาม AGEL Thrive Flex Heart Cal และกลุ่มที่ สี่ ครับ AGEL Body Ageless Skin Care ครับ กลุ่มที่ หนึ่ง ได้แก่ AGEL Core Exo Min Umi AGEL Exo นะครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ สองร้อย ชนิดครับ ซึ่งเรารวมผลไม้ทั่วโลกนะครับ สิบเจ็ด อย่างมาไว้ในซองเจลนี้ซองเดียว เมื่อสกัดออกมาแล้วเนี่ยเราพบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระถึง สองร้อย ชนิด ซึ่งทำให้ต่อต้านความเสื่อมความชรา กินแล้วจะดูเยาว์วัยหน้าใส ตัวนี้สาวๆชอบมากครับ ตัวที่สอง เอเจลอูมิ สกัดจากสาหร่ายทะเลชื่อฟูคอยแดน สามารถเพิ่มภูมิต้านทานนะครับทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี แล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ๆให้กับเราได้ด้วย ตัวที่สามนะครับคือเอเจลมินนะครับ ตัวนี้มีแร่ธาตุ สิบสอง ชนิด แล้วก็วิตามินอีก สิบสอง ชนิด รวมอยู่ในซองซองเดียว รวมแล้ว ยี่สิบสี่ ชนิดนะครับ เมื่อกินแล้วจะทำให้เซลล์ของเราทำงานได้สดชื่นนะครับ กระปรี้กระเปร่า เรียกว่าเป็น functional food คืออาหารที่ให้พลังงานและให้เซลล์เนี่ยทำงานได้เป็นปกติ กลุ่มที่สองครับ คือกลุ่มของ AGEL Active นะครับ ตัวแรกคือ AGEL Slim นะฮะ สามารถยับยั้งความความอยากอาหาร แล้วก็ยับยั้งการเปลี่ยนแป้ง ไม่ให้เป็นไขมันสะสมตามใต้คางหน้าท้องต้นขาได้มากถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ตัวที่สองในกลุ่มนี้ก็คือ AGEL Om ตัวนี้เหมาะกับคนที่ทำงานตอนกลางวัน แล้วยังต้องต่อตอนเย็น และยังบางคนต้องต่อกลางคืนอีก เพราะตัวนี้ให้พลังงานในช่วงบ่ายๆ และให้สมาธิในการทำงานเราสามารถโฟกัสกับงานที่จำเป็นต้องทำด้วย ตัวที่สามครับ ในกลุ่มนี้คือ AGEL Pro สร้างกล้ามเนื้อนะครับ ให้ดูมีสัดส่วนที่สวยสวยงามนะครับเรามาถึงกลุ่มที่สามของ เอเจล ครับ คือ AGEL Thrive กลุ่มนี้เน้นเฉพาะโรคเฉพาะเรื่องของอวัยวะต่างๆ ตัวแรกก็คือ AGEL Heart ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ให้หัวใจแข็งแรงและหลอดเลือดสะอาด ตัวที่สองครับ ในกลุ่มนี้คือ AGEL Flex นะครับ ตัวนี้เนี่ยเสริมสร้างข้อต่อของกระดูกโดยเฉพาะข้อเข่านะครับ โดยเฉพาะเรื่องของกระดูกอ่อนนั่นเองนะครับ ตัวที่สามนะครับ AGEL Cal เสริมสร้างเนื้อกระดูกแข็งโครงสร้างนะครับ เรื่องของกระดูกและฟัน รวมถึงการทำงานหัวหัวใจและกล้ามเนื้อให้แข็งแรงด้วย กลุ่มสุดท้ายครับคือ เอเจล Body Ageless Skin Care ครับ ตัวนี้ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ทั้งหมด เจ็ด ชนิด และทั้งหมดเป็น gel base ซึ่งทำให้ซึมเข้าสู่ใต้ผิวหนังได้เป็นอย่างดี ท่านจะเห็นผลหลังจากใช้เพียงไม่นานเลยนะครับ เอเจลเลยเป็นคำตอบของท่านในเรื่องของชะลอความเสื่อมถอย และเยาว์วัยลงมาทำให้สุขภาพยอดเยี่ยมนะครับ อายุยืนด้วยความสุขนะครับ ฉะนั้นวันนี้เอเจลเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอาหารเสริมที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดของอาหารเสริม